สวัสดีค่ะวันนี้ ทีมจะพาเพื่อนๆมาวัดเขาตาแบกนะคะ เรามาเดิน สะพานกระจกกันนะคะว่ามันจะน่ากลัวไหมไปกันเลย
ก่อนทางเข้า
ว้าวร่มเต็มเลยอ่ะ
นี่ค่ะเรามาไหว้ ที่พระอุโบสถวัดเขาตะแบกนะคะมันจะมี
พระอุโบสถ
นี่เลยค่ะ มีหกสีหกเส้น ว่าเราจะเอาสีอะไรนะคะ มันจะมีความหมายบอกอยู่เกี่ยวกับ การอธิษฐาน เราสีอะไรดีอะ
สีชมพู
หนูอยากได้สีอะไร
ครอบครัว อยากเอาสีชมพูอ่ะ
สีชมพูครอบครัวมั่นคง
อ้าวยาวอ่ะยาวมาก
ตอนนี้เราก็ซื้อกันมาสองเส้นนะคะน้องพีมีสีอะไรบ้างคะ
สีแดง
กับสีน้ำเงินแล้วเรามาเขียนกันนะคะ เขาให้มีเขียนด้วย
อยาก ชื่อ ก็มีเด็กหญิงไหม
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ
น้ำ เหลือเกิน
เงินทองไหลมาเทมาครอบครัวหนูก็เขียนชื่อณัชชาลินและครอบครัวไปเลย
เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินกันแล้วนะคะไปไปเถอะ ไปเนาะ
ทางนี้เลยค่ะทางขึ้นวิหารแล้วลูก
เยอะมากเลยอ่ะ
สวยอยู่นะหันหลังให้พ่อดิดูดิ
ถ้าเราเอาสีขาวก็ดีอ่ะเขียน
ดีทุกสีอะลูก
เพราะว่ามันเขียนได้ชัดแจ๋ว
ใช่อ่ะผูกแม่ผูกตรงนี้แล้วกัน
สีชมพูก็ดี
หรือจะไปผูกอะไรในข้างในนู้น
ในใน
โอ้
โอ้โห
โห
สูงเลิศเลย
มันก็คงต้องเดินอีกไกลใช่ไหม
โอ้ยเหยียบไปแล้วแหง
บางที เพราะเราก็เดินต้องเดินตรงนี้ไปแล้วไปถึงสะพานนู้นเลยใช่ไหม
เออ
ไป
ก็ดีหน่อยนะ
มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
อยากผูกกับป้า โอ้แม่ผูกสูงมากเลยอ่ะโอ้ย
นี่มันโคมไฟนี่
หนูขอผูก ไว้ตรงนี้แล้วกันนะแม่
ได้ค่ะ
อุ้ยมันมองไม่เห็นอะ
ทำได้ไหม อ่ะ
เสร็จแล้ว
เราเดินไปต่อ
ไปไปกันเถอะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวเราใกล้ๆไปถึงทางขึ้นแล้วค่ะไป
ค่ะ เดินแอบๆหน่อยค่ะ
<laughs> ก็เหมือนตอนที่เราขึ้นไง ไปทางบันไดดีที่สุด
ไม่เราต้องอ่านก่อนเขาบอกว่าอันนั้นไป
ห้าม
ห้ามให้อาหารลิงโดยเด็ดขาดเพราะเป็นลิงป่า
หรือลิงไม่มีเลย
อ๋อเขาบอกว่าไม่ต้องขึ้นบันไดหรือพูดนะ
เนี่ยทางไป
อ๋อ
สะพานกระจก
เออ
ทางนี้
ไปทางนี้
อ่าตรงนี้ แล้วแล้วแล้วอันนี้คือไปไหนอะ
ทางไปสะพานกระจกอาจจะมีลิงอยู่ตรงนู้นก็ได้ ไม่
ทางไม่ได้ลำบากใช่ไหมพิมพ์
เห็นมีเลย
รอมาดูว่าทางจะลำบากไหม
โอเค
แค่นี้ก็หอบแล้วค่ะ อ๋อมาผูกแถวนี้ได้ด้วยเหรอ
ใช่ เยอะด้วยคุณผูกกับเก้าอี้ด้วยอ่ะ มีซุ้มต้นไผ่ด้วยอ่ะนี่ไง แค่นี้ก็สูงพอแล้ว
นี่คือเขาไปปีนขึ้นไปผูกกันยังไงเนี่ย
ไหนอะ
สูงสูงอ่ะ
ไหนอ๋อเนี่ยเหรอสูงสูงแบบเนี้ยเหรอ
อ่าฮะ
เออมีสูงเท่านั้นด้วย
อ้าวขึ้นไปกันยังไงก่อน
ใช่ โอ้มีอะไรล้มก็ไม่รู้อ่ะ คืออะไรอ่ะ โคมไฟล้ม
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะ พิมดูอะไร
อะอะไรอ่ะ
เร็วๆใบไม้อะไรนะ มายากล
ไม่ไม่ไม่
แม่ทำได้เห็นปะ เห็นปะ
มันเป็นทุกครั้งเลย หมุนจะเลิกหมุนแล้ว เอาหมุนต่ออีก ใยแมงมุมหรือเปล่า หลังเดินเลย
ใกล้จะถึงหรือยังนะ
ไม่รู้
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยมาก
เหนื่อยจัง
แต่ก็ไม่เหนื่อยนะ
รอแม่ด้วย
เออ เออ
อ้าว
อะไรเนี่ย
มาอีกสองตัว
คืออีกมา มาอีกสองตัว มาทำอะไรเนี่ย
โดนหมานำ
เราโดนพ่อหลอกนะพิม
อร่อยมากเลยอ่ะ คนวิ่งอย่างนั้นได้ปะ
โอ้โห ระยะทางอีกยาวไกล
เร็วมากเลยหมาหมามาที่หลังเราแต่เร็วกว่า ติ้ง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 นั่งพักก่อนไม่ได้เหรอ ตรงก้อนหินอันนี้ อ๋อมีคนมาขึ้นไปข้างบนด้วย ไม่รู้นะไม่ถึงเลย เสียวตกมากเลยอะ อยากจับมือพ่อ ถึงแล้ว เหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยมากเวลาลงกลัวมากเลยอะเวลาลงอะ เฮ้ยลื่น ลื่นอะ
นี่เป็นโบสถ์นี่หว่า
บัวที่อยู่ข้างบน ทางไปสะพานกระจกและและ วัด
เราต้องลง
นี่ไงสะพานกระจกโอ้นี่ขาลงไหน น่ากลัวมาก
เราเข้าไปโบสถ์ไปไหว้พระก่อนนะ
หนัก เฮ้ยกลัวตอนนี้แหละ มีตอนที่เสียวอ่ะ แต่คงจะได้อยู่มั้ง เสียวชุ่งเลย สะพาน
สะพานกระจก เมื่อกี้พิมพ์เขาไปไปไหนมาคะ
ไปไหว้พระ
ไปไหว้พระ
สูงมากชันด้วย
ไป ชันมากเลย ตอนนี้เรากำลังจะไป ตรงกระจกนะคะ
มือขา
มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ขาสั่นหมดเลย ป้าไปเถอะ
น้องความสูงถึงไหม
ร้อยยี่สิบไม่ถึงค่ะ ไปวัดลูกไม่ถึงร้อยยี่
ฟรีลูกไป
เกือบได้อีกนิดนึง
ไปจะได้เสียตังค์แล้วลูก
คนละเท่าไหร่นะคะ
สี่สิบบาท เดินไปที่ทางเข้าต่อรองเท้าถือไปด้วยนะลูก
ถอดรองเท้าถือไปด้วย
ใช่เราต้องถอด
ขาสั่นหมดเลยอะ <laughs> โอ้โหโอ้เยอะมาก เยอะมาก คนเยอะจริง
ด้านในสะพานมีบริการถ่ายรูปที่ระลึกพร้อมกรอบ กรุณาสวมถุงเท้า
ฮะเออน่าจะอ๋อแต่ไม่มีถุงเท้าอ่ะ
ต้องรอข้างล่างใส่
ไปไปกันเถอะ
ระวังลื่น
ว้า ถ้าเราตกลงไปล่ะ
ได้ค่ะ อย่างร้อนเลยค่ะ
แม่ดูสิ แม่ดูนี่ มีรอยเท้าด้วยเนี่ย
เสี่ยวไหม
ฮะ
ทีมส สควิดเกม อันไหน
เออ
อันไหนที่มันจะแตกระวังนะ
อันนี้
เฮ้ย มองข้างล่าง เสียวไหม
อ่ะไม่เสีย
ขาสั่นเลย มีแมคโครด้วย
แม่ปล่อยหนูจะเดินเบาๆ
กลัวหนูลื่นไงที่จับอ่ะไม่ใช่อะไร อากาศสดชื่นสดชื่นไหมลูกกลัวไหม
ไม่ฮะ ไม่กลัว
ไม่กลัวค่ะ
แต่หัวร้อนมาก
สดชื่นมากค่ะร้อนมากค่ะไปค่ะ ต้องมองไปข้างหน้าถ้ามองไปข้างหน้าเราจะแบบไม่ไม่ไม่กลัวแต่ถ้ามองลงข้างล่าง
โปรดดูแล ผู้ งานครั้งนะมองไปข้างล่างสวยมากเลย
ไปฝั่งนู้นไปทางเขา
เยอะเลยอะ
ถ่ายไปฝั่ง
เปิดระวังอาคารก่อสร้าง
อืม
เปิดระวังไงหนูกลัว
อาคารกำลังก่อสร้างกลัวทำไมล่ะเขาให้ระวังเฉย
ทางออกไปทางโน้นหัวร้อนนะ แม่จับหัวหนูแม่จับหัวนะ
เออหัวร้อนมากนะ มีไอติมด้วยพี่มาปะ เฮ้ย น่ากินนะไอติม ไอติม
อร่อยมากเลยมะพร้าวหวานฉ่ำ
แม่อยากกินโคนเลยอ่ะ
ไปซื้อ
<laughs> พี่บอกว่าก็ซื้อสิ อยากกินโคนกรอบๆอ่ะโอเคเนาะ ไอติมอร่อยนะลูกนะ
อือฮึ
แม่กินได้ได้ไหม ไอติมชิ้นปลาอร่อยมาก
ชันจัง
อืม
เดินแต่บันไดใช่ไหมเนี่ย
ระวังลื่นนะลูก จับราวเลย เดินกลับ ประมาณอีกหนึ่งกิโล โดนหลอกให้มาเดินเขา ใช่ไหมพิมพ์
มันไม่เป็นดินแบบเรียบบ้างเลยอ่ะ
โดนหลอก อืมขาแบบไม่หยุดเลยอะ
น้องหอยทากเดินช้าจัง
น้องพรีมก็ได้ไอติมสนใจเลยนะคะโอ้ยนี่เห็นหลังคาแล้ว
ฮะ
มันจะลงไปแค่นั้นละมั้ง
ไม่ ฝนตก
เนี่ย
เออถึงเส้นชัยสักที
เนี่ย เนี่ย เยอะมาก ดูรูปตัวเองก่อน สวยหรือไม่สวย อืม อ๋อเรามีสองแอคนี่ไงเราจะเอาแอคไหนแอคมีพระ ดูดอกเนี้ยค่ะ สวยมากเลย มันน่าจะเรียกอะไรนะดอกอะไรนะคูณขาว
ต้นคู ต้นคู
มันจะมีคูณเหลืองกับคูณขาว
มีนกแก้วด้วยอ่ะ นกแก้วหรือนกกากันแน่อะ